สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox นะฮะในรูปแบบ map Your Bizarre Adventure นะฮะ ก็ดูจาก หน้าคลิปหน้ารูปก็น่าจะเห็นได้ชัดนะว่าผมจะเล่น map อะไรนะฮะ แน่นอนครับว่า map นี้นะฮะอ้างอิงมาจากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะฮะ ซึ่งจะใช้ธีมหลังเป็น เหตุการณ์ในโจโจ้ภาคที่ 5 นะครับผมหรือภาค Golden Wing นะครับผม โอเคเกมนี้นะฮะจะเป็นเกมแนว ใน map นี้นะฮะจะเป็นแนวคล้ายๆกับแนว MMORPG นะฮะหรือแนวเก็บเวลนะครับผม ซึ่งก็จะมีพื้นหลังเป็น แนวประเทศอิตาลีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะผมเล่นไปได้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับผม ซึ่งความจริงเนี่ยผมก็เคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่า map นี้เนี่ยมันเคยอ้างอิงการใช้ชื่อกับตัวละครจริงนะครับผมเลยทำให้ทาง ลิขสิทธิ์ต้นสังกัดนะฮะเลยเรียกร้องฟ้องร้องทาง Roblox นะครับผมทำให้ Roblox เนี่ยต้อง เปลี่ยนแปลงนะครับผมเปลี่ยนแปลงในการที่จะ ใช้ชื่อใหม่โดยการดัดแปลงไม่ให้ใช้ชื่อเดิมนะครับผมเพราะว่าการใช้ชื่อเดิมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการฟ้องร้องลิขสิทธิ์เกิดขึ้นนะฮะ ก็เลยทำให้แบบว่า ต้องมีการ re เซิร์ฟเวอร์ครั้งใหม่ขึ้นมานะครับผมซึ่งผมเนี่ยเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะคือเล่นจนเลเวลตันแล้วล่ะนะครับผม ซึ่งใน map นี้เนี่ยเลเวลมันจะตันได้คือเลเวล50นะครับผมแล้วก็ เรียกว่าอะไรเดีย เรียกว่าการที่จะทำให้เวล50ได้เนี่ยก็ถือว่ายากพอสมควรนะสำหรับเกมนี้สำหรับ map นี้นะฮะของ Roblox นะครับผม นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าพื้นหลังของ เกมนี้เนี่ยมันก็ถือว่ามันไม่กว้างมากนะแต่ว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับผม ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมแนวโจโจ้นะครับผมก็ ปริศนาอะไรต่างๆก็จะเยอะมากนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าทันทีที่เราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอกับ ผู้เล่นอื่นด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นพวกนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถของ Stand ด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็มี Stand เหมือนกันนะครับผมก็ เดี๋ยวให้ดูกันเลยแล้วกันนะฮะ แน่นอนครับว่า Stand ของผมคือ The World นะครับผม ซึ่งผมก็ เก็บ Stand เอาไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า เกมนี้เนี่ยมันสามารถสุ่ม Stand ได้นะครับผมซึ่ง เกมนี้มันจะคล้ายๆกับแนวเกนชินนั่นแหละนะครับคือเป็นการ แนวเกมที่เป็นแบบเน้นสุ่มกาชาซะส่วนใหญ่นะฮะ แต่ว่า map นี้เนี่ยมันจะมีความสามารถอย่างหนึ่งคือ Stand ทุกตัวนะครับผมจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งถ้าใครอ่านโจโจ้ก็จะรู้เรื่องนี้ดีนะว่า Stand ตัวนี้ โจมตีระยะไกลได้ Stand ตัวนี้ควบคุมจากระยะไกลได้นะฮะ Stand ตัวนี้สามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้นะครับ อย่าง The World เนี่ย นะฮะ อย่าง The World เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้อัพ skill เลยนะ เพราะว่าผมเมื่อวานเนี่ยก่อนที่ผมจะอัดเนี่ยผมก็ไปสุ่มมานะฮะ ซึ่งไปสุ่มมาแล้วมันก็จะทำให้ผมเนี่ย ได้ Stand ตัวนี้มานะครับผม อัตราการได้ Stand เนี่ยมันก็จะมีอัตราการได้อยู่ว่าอยู่สมมุติ The World เนี่ยมันจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ในการสุ่มธนูตอนหนึ่งดอกนะครับผม นะฮะ สไตไอพูดผิด ธนูนะฮะรูปร่างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่รูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะเขียนว่า ไมสตรีไอ Mystical Arrow นะครับผมมันจะเป็นธนู ลูกธนูทั่วไปนั่นแหละนะครับผม ซึ่งธนูใน map นี้เนี่ยมันจะมีธนูหลายแบบนะฮะจะมีธนู Requiem Lucky Stand อะไรอย่างเงี้ยนะผมคือใน map นี้เนี่ยมันจะมี ลูกธนูหลายหลายประเภทนะครับผมซึ่ง ธนูพวกนี้เนี่ยมันจะ เป็นการแบบ ถ้าเราใช้ธนูธรรมดาไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเราใช้ธนู Requiem หรืออะไรอย่างนี้เนี่ย Stand จะได้รับความสามารถขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะฮะ ส่วน ของต่อไปที่ผมจะนำเสนอคืออันนี้ฮะ โลกากาก้านะครับผมหรือผลไม้แดงเนี่ยไอผลไม้อันนี้นะฮะ ในกรณีที่คุณผู้ชมที่แบบเล่นแล้วรู้สึกว่าสุ่ม Stand มาไม่ถูกใจตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะ ใช้ลูกผลไม้ลูกนี้นะครับผมในการ re Stand นะครับผม สมมุติว่า ผมไม่อยากจะได้ Stand The World ตัวนี้เลย นะฮะผมรู้สึกเบื่อ ผมไม่อยากได้นะครับผม ผมก็สามารถกดคลิกซ้ายนะฮะ เนี่ยมันจะถามว่าถ้าคุณกินเข้าไปเนี่ย ความสามารถในการต่อสู้ หรือความสามารถด้าน Stand ทั้งหมดเนี่ยจะถูก reset ทั้งหมดเลย คุณจะกินหรือไม่นะฮะ แน่นอนว่า ผมยังไม่กินนะครับผม ผมจะให้มาดูนี่ก่อนนะครับผมskill tree นะครับผม นะฮะ อันนี้เนี่ยตรงกลางนะฮะเป็น character skill tree ก็คือเป็นคุณสมบัติ status ของเรานะครับผม ส่วนด้านนี้เป็นคุณสมบัติ status ของ Stand นะฮะ ส่วนด้านนี้ที่มันล็อกอยู่เนี่ยคือ status ด้านการต่อสู้ skill การต่อสู้ของเรานะฮะ ซึ่ง ผู้เล่นหรือเราเนี่ยเราสามารถที่จะไปอัพความสามารถของ Stand ได้ไอความสามารถของไอ้นั่นได้นะครับผม เสียงลิขสิทธิ์อนิเมะมันแรงนะครับผม ด้าน ไอ character skill นะครับผมจะอธิบายว่า character skill เนี่ย character skill นะครับผมของตัวเราเนี่ยมันจะมีความสามารถด้าน การเพิ่มเลือดนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ ผมว่าผมไป ถือผลในโลกาก้าไว้แน่ๆเลยมันทำให้แบบว่ามันเด้งนะครับผมขออภัยนะครับ โอเค นะครับ จะมีคุณสมบัติเริ่มต้นนี่คือตัวเรานะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถซ้ายกับขวาก่อนนะฮะ อันนี้เป็น agility ก็คือความสามารถในการเคลื่อนไหวของตัวเรานะครับผมจะมีทั้งหมด5ระดับนะครับผมแล้วก็Vitality ปลดล็อกแท็บเลือดของเราเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 10 ลำดับนะครับผม นะฮะทันทีที่เราอัพไอ้พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย กดผิดอีก ขออภัยด้วยนะฮะ ไอ้พวกนี้เนี่ยพอเราอัพไปได้จน ไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมอัพจนถึงขั้นที่3เนี่ยเราจะสามารถที่จะ สุ่ม Stand ได้นะครับคือ Worthiness นะครับผม เนี่ยมันจะบอกว่าปลดล็อกความสามารถในการใช้ Stand ของคุณนะครับผมซึ่งการปลดล็อก Stand เนี่ยจะมีทั้งหมด5ระดับนะครับผม ยิ่งเราอัพ ระดับได้สูงมากเท่าไหร่เนี่ยถึงระดับ5เนี่ยอัตราการสุ่ม Stand ได้ดีๆก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะครับผม นะฮะส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกเกี่ยวกับอัตราการป้องกันของตัวเรานะครับผมคือเป็นการป้องกัน สมมติว่าป้องกันการโดนโจมตีเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนแบบกดป้องกันโดยการกดบล็อกนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด3ระดับนะครับผมส่วนอันนี้ healing regen เนี่ย heal regen เนี่ย มันจะเป็นการ เพิ่มอัตราการเด้งเลือดของเราหรือเกินอัตราการดูดเลือดของเรานะครับผมมันไม่เชิงเรียกว่าดูดเลือดหรอกผมใช้คำว่าวอลคาร์ไปหน่อย มันจะเป็นเหมือนอัตราการเด้งเลือดของเราเป็นการรีเลือดของเรานะฮะมันจะมีทั้งหมด6ระดับนะครับผม ของคนก็จะมีประมาณนี้นะถ้าเล่นได้เลเวลยิ่งมาเท่าไหร่เนี่ย ผมแนะนำว่าให้อัพพวกแถบเลือดเนี่ยให้เยอะๆไปเลยดีกว่านะครับผม นะฮะ ส่วนไอ้ Stand เนี่ยไอ้การสุ่ม Stand เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพแค่ระดับ3พอนะฮะเพราะว่า Stand ไม่ว่าเราจะ อัพ คุณสมบัติสูงเท่าไหร่เนี่ยการสุ่ม Stand เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ทำให้เราได้ Stand ดีๆเลยนะครับผม ส่วนด้านนี้นะฮะ จะเป็นช่องอัพ status ของ Stand แต่ละตัวนะครับผมอย่างอันเนี้ย ความจริงเนี่ยมันต้องเขียนว่า The World นะครับผมแต่ว่าเขาป้องกันการโดนลิขสิทธิ์ก็เลยจะต้องเขียนว่า The Universe แทนนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะมีเพิ่มอัตราความโกรธเอ่ย เพิ่มพลังด้านทำให้เกิดการ stun ในการโจมตีอะไรเงี้ยนะผมแล้วก็เพิ่ม time stop เพิ่มเวลา skip นะฮะ อัตราความต่อเนื่องในการใช้พลังโกรธนะครับผมอันนี้ เคลี้ยงมีดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็อันนี้เพิ่มพลังในการโจมตีของ Stand นะฮะ ยิ่งเราอัพได้สูงเท่าไหร่เนี่ย Stand ก็จะโจมตีได้แรงขึ้นนะฮะ อันนี้ อัพ Stand jump อันนี้เตะแบบรัวนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Stand นะฮะ ส่วนช่องนี้เนี่ยมันจะมีการให้เล่นแบบสไตล์การต่อสู้นะครับผมจะมีเป็น boxing Hamon แล้วก็พวกอะไร skill พวกแวมไพร์หรืออะไรพวกนี้เป็น skill การต่อสู้แบบ เป็น skill ติดตัวของตัวเรานะผมไม่ใช่ Stand นะครับผมเพราะว่า Stand นี่คือความสามารถอีกแบบหนึ่งนะฮะเรา สามารถที่จะเลือกได้นะฮะว่าเราจะเลือกที่จะอะไรอะ ใช้ Stand ในการต่อสู้ไหมหรือว่าจะใช้การต่อสู้แบบมือเปล่านะผมคือใช้พลังแบบตัวเองแบบไม่ต้องพึ่ง ความสามารถอย่างอื่นนะฮะ โอเคอย่างอันนี้นะฮะเป็นของที่เก็บได้ตามพื้นทั่วไปนะผมอย่าง คล้ายๆกับพวก ลูกธนูกับ ไอผลโลกาก้านะผมก็คือ diamond นะครับผมเป็นเพชรนะครับ ซึ่งไอเพชรเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปขึ้นเงินได้นะครับผม เอาไปขึ้นเงินนะฮะตรงไหนวะเดี๋ยวผมเดินหาแป๊บนึงนะ ซึ่งไอของพวกนี้เนี่ยเราสามารถเก็บได้ตาม map นะฮะตามพวกนี้เลยเนี่ยนะเนี่ยแถวเนี้ยมันจะมีของวางอยู่นะครับผม นะฮะ นี่ไงนี่เรามาขายคนนี้ที่มีตู้กดน้ำ2อันเนี่ยนะครับผมเรากดตรง E ไปนะครับ มันบอกว่าให้เราถือของเอาไว้ในมือด้วยนะครับผมเพื่อทำการที่จะซื้อขายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวมันจะถามว่าเนี่ย เราจะขายเพชรมูลค่าเนี้ยได้500จะเอาไหมนะครับมีชัวร์กับไม่นะฮะก็เนี่ยกดชัวร์ไป พอกดชัวร์ไปปั๊บ นะเห็นไหมว่าเงินเราจะเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้มีอยู่300กว่าบาทก็จะเพิ่มมาเป็น809บาทนะครับผม นะ เงินใน map นี้นี่ผมถือว่าสำคัญนะผมเพราะว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องใช้ในการเอาไปอัพ เขาเรียกไม่เรียกว่าอัพหรอกเรียกว่าเอาสมมติว่าถ้าเราอยากได้สไตล์การต่อสู้แบบเป็นแบบคลื่นมนตา หรือฮาร์มอนนั่นแหละนะฮะหรือว่าจะเป็น พวกใช้วิชาต่อยมวยหมัดมวยอะไรเงี้ยมันจะต้องใช้เงินสูงนะฮะซึ่งเท่าที่ผมไปดูในคลิปศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะเปลี่ยนเป็น skill boxer หรือ skill ฮาร์มอนอะไรพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้เงินเป็นหมื่นในการที่จะ อัพความสามารถของตัวละครด้วยนะฮะซึ่ง การอัพอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถให้กับตัวของผู้ใช้ Stand ด้วยนะครับผม โอเค อย่างนี้นะฮะ อันนี้เนี่ย อันเนี้ย เนี่ยที่ผมหยิบมาเนี่ยเป็นเซเปลี่ ที่คาดหัวของเซเปลี่นะครับผม ของซีซ่าเซเปลี่ในภาค 2 ถ้าใครจำตัวละครตัวนี้ได้ที่เป็นคู่หูกับโจเซฟโจสตาร์นะฮะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นของเอาไว้สำหรับเอาไปทำ ฝึกเรียนพลังฮาร์มอนนะครับผม ฝึกใช้วิชาขึ้นมนตานะครับผม ซึ่งถ้าเราเอาเนี้ยไปขายให้กับ NPC ค้าขายเนี่ย เราจะขายได้ในประมาณราคา 1,000 นะครับผม ก็ ถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจพลังขึ้นไอพลังสายต่อสู้ หรือว่าจะเก็บแต่สาย Stand เนี่ยผมแนะนำว่า ขายไปเลยครับ เก็บขายไปเนี่ย เพราะว่าขายได้ทีละพันเนี่ยผมว่า มันจะทำให้เราได้เงินเยอะนะฮะ ส่วนอันนี้นี่ก็จะเป็นโกคอนนะผมเป็นเหรียญไว้สำหรับสุ่มกาชานะครับผม ซึ่งคุณผู้ชมสังเกตไอ้แท็บ1ถึง10ไหม1ถึง0นะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยมีเก็บไว้หลายเหรียญเหลือเกินนะครับผม ซึ่งไอเหรียญพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปทำการ สุ่มกาชา สุ่มกาชานะผมเน้นว่าสุ่มกาชาเลย มันจะมีของที่แบบดีๆเลยแหละ ของที่แบบเป็นของที่เก็บได้ตาม map นะครับผมเนี่ยตู้เนี่ยเราจะสามารถกดตู้ไหนได้ที่มีไอ้กระบอกเหลืองๆเนี่ยครอบอยู่นะครับผม สมมติกดไปปั๊บมันจะถามว่า ให้ใช้เหรียญ1เหรียญกับเงินอีก1,500ครับ ในการที่จะสุ่มกาชานะครับผม เนี่ยผมกดไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเงินผมไม่พอไงนะฮะ โอเค นะครับผม อะไรต่อไปดีเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วนะฮะว่าไอ้พวกของที่มันตกต่างๆตามมุมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อนนะไม่รู้ว่าเสียงเพลงอนิเมะมันไปหรือยังนะเพราะผมกลัวจะโดนลิขสิทธิ์เหลือเกิน โอเคไปแล้ว นะ เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีเสียงเพลงอนิเมะผมต้องขออนุญาตปิดก่อนนะ เพราะว่า ถ้าโดนขึ้นมานี่ก็เจ๊งชัยเหมือนกันนะ ปุ๊บนี่เก็บมาแล้วปั๊บมันจะบอกว่าเราได้ธนู Stand มา1อันนะฮะ มันก็จะอยู่ใน ช่องที่เรากดปุ่มเปลี่ยนภาษานะ มันก็จะอยู่ในนี้นะครับผม เราสามารถเก็บของได้5 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 20 30 40 50 อันนะผม เฉลี่ยประมาณ 50 อัน แล้วก็ไอ้แท็บรวมแท็บนี้ด้วยก็น่าจะประมาณ 60 อันนะครับผม นะฮะ เนี่ยของพวกนี้อยู่เต็มตาม map นะฮะ ซึ่งไอ้ผลโลกาก้าหรือธนูเนี่ยสามารถเอาไปขายได้ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าธนูเนี่ยเอาไปขายได้หรือเปล่านะครับผม แต่ว่า พวก NPC พวกนี้เนี่ย บางคนก็จะเอามาทำพวกธนู Requiem เนี่ยอย่าง NPC คนนี้เนี่ยสามารถที่จะ เอาธนูที่เราได้มาเนี่ย ธนู Requiem นะฮะ เอามาทำการอัปเกรด Stand ได้นะครับผมซึ่ง พวก quest เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันนะครับผมซึ่งถ้าเราสามารถที่จะฆ่าบอส ในภาค 5 ได้เนี่ยเราจะได้ธนู ธนู Requiem มาใช้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมยังเล่นไม่ถึงไงเวลเพิ่งจะเท่านี้คงจะไปสู้กับบอสไม่ได้นะฮะ โอเค นี่ก็คงจะเป็นการพูดคร่าวๆนะครับผม สำหรับรายละเอียดในการเล่น map นี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะเห็นผู้เล่นวิ่งไปวิ่งมาอยู่บ่อยๆนะครับผมเพราะว่า ไอ้พวกนั้นน่าจะเป็นพวกเวลตันแล้วนะครับผมแบบว่าคอยแบบ เอา Stand มาอวดกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซะมากกว่านะครับผมเพราะว่า ถ้าคุณผู้ชมจะเล่นสายแบบเก็บเวลนั่งเล่นตีฟาร์มเนียนๆเนี่ยมันก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันจะออกแนวน่าเบื่อไปได้สักพักหนึ่งนะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเนี่ย คนที่สอนสไตล์การต่อสู้แบบหมัดมวยนะฮะ เนี่ยอย่างนี้ปุ๊บ มันบอกว่าเนี่ย คุณอยากเรียนไอ้นี่ไหม skill Thai boxer หรือเปล่า เนี่ยมันจะบอกว่าได้โปรดสอนฉันทีกับคุณแน่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเรียนหรือเปล่านะฮะถ้าสมมติว่าเรากดเรียนแบบนี้ปั๊บ มันจะถามว่า ถ้าคุณอยากเรียน skill มวยบ็อกเซอร์เนี่ย คุณจะต้องมีเงิน 10,000 นะครับผม ในการที่จะ เรียน skill หมัดมวยนะคุณจะเรียนไหมกับคุณเรียนหรือไม่เรียนนะฮะเราก็ไม่เรียนไปเพราะเราไม่ได้สนใจที่จะเรียน skill ต่อยมวยอยู่แล้วนะฮะ เมื่อกี้ก็จะมีการเนี่ยเห็นไหม มันจะมีผู้เล่นหลายคนนะฮะที่มี Stand ตัวแปลกๆเห็นไหมจะเป็น Stand ระดับ tier สูงนะครับผม บางตัวก็จะอาจจะเป็นการแบบเอา skin ตัวละครตัวอื่นมาใส่ทับไปนะผมทำให้แบบว่า ไอ้ตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่ Stand นี่มันเป็นตัวละครจากเรื่องอื่นอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค นะ เราก็มายืนดูเขา แบบ นะ นี่ฮะเป็นอันนี้เป็น skill ของ Silver Chariot Requiem นะครับผม ใครที่โดนความสามารถของมันเข้าไปเนี่ยตัวละครก็จะดูผิดเพี้ยนนะครับผม อย่างตัวละครผมก็จะเป็นตัวละครเตี้ยๆอ้วนๆเนี่ยเห็นไหม นะเรียบร้อยเลย นะฮะ <laughs> เรียบร้อย ตายไปแล้วนะเมื่อกี้เป็นความสามารถของ Stand ที่ ใช้ความสามารถ Requiem นะครับผมนี่ มัน ความสามารถของ Stand แต่ละตัวเนี่ยมันจะอยู่ที่ระยะการใช้นะว่ามีอัตราความกว้างในการ ใช้ถึงไหนถึงไหนนะผมยิ่งเรายืนใกล้เท่าไหร่เราก็จะโดนความสามารถของ Stand เข้าไปด้วยนะฮะ วันนี้ผมขออนุญาตมายืนดูไกลๆหน่อยแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวจะงานเข้านะเพราะว่าไม่รู้เราจะโดนโจมตีโดนลูกหลงหรือเปล่านะฮะ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาสาธิตการ re Stand ดีกว่านะเพราะว่า วันนี้ผมคงจะไม่ได้มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะเพราะว่า ไอ้พวกเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบนะครับผมไปเล่น หลังอัดวิดีโอดีกว่านะครับผมเพราะว่า มันไม่มีอะไรมากฮะแค่รับ quest แล้วก็ไปตีศัตรูนะครับ4 5 ตัว 6 ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปเอาแล้วก็ตีเสร็จมันก็จะขึ้น EXP ขึ้นเงินมาให้นะฮะ โอเคหาที่ลับๆตาคนตีดีกว่าไปทำการ re Stand ก่อนนะฮะ ในการกด re Stand ฮะเราก็เอาผลโลกาก้านี่ขึ้นมานะครับผม ชูขึ้นมาแล้วก็กดไป มันก็จะถามว่า คุณต้องการที่จะกินผลนี้เข้าไปแล้วมันจะรี คุณสมบัติทั้งหมดที่เรามีเราจะกินหรือไม่นะฮะแล้วก็กดกินไป เดี๋ยวมันก็จะบอกว่าขอให้สนุกกับการกินผลไม้นะฮะ ทันทีที่เรากินเข้าไปเนี่ยตัวละครเราก็จะตายทันทีนะครับผม โอเค ทันทีที่เรากินเข้าไปนะฮะเราก็จะมาเกิดใน map นี่แหละนะครับแต่เรามันจะสุ่มเกิดนะไม่รู้ว่ามันจะให้เราไปเกิดตรงไหนนะฮะ โอเคเราก็กดมาดูที่ skill ต้นไม้นะครับ ทันทีที่เรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหม skill point ผมมีทั้งหมด 44 อัน ผมระเบื่อจริงชอบเอาเพลงอนิเมะมาใส่เนี่ยนะฮะ โอเคทันทีที่เรากินเข้าไปนะครับผมแล้วก็ <coughs> จะมีค่า skill ทั้งหมด 44 นะครับผมเนื่องจากว่าผมเก็บเวลมาได้แค่เลเวล 22 นะฮะ โอเค ทีนี้เราก็จะกด up Stand ละ up status นะครับผม เราจะ up ซ้ายหรือ up ขวาก็ได้นะ เราก็กด up ไป อันนี้เป็นการ up เพิ่มการเคลื่อนไหวของตัวละครเรานะฮะ เนี่ย up ไป up ไปให้จนถึงระดับที่ 3 นะผมแนะนำว่าให้ up แค่ระดับที่ 3 พอนะ เพราะว่าระดับที่ 4 กับ 5 เนี่ยมันจะต้องใช้ skill point ถึง 3 2 ถึง 3 คะแนนเลยนะครับผม โอเค หลังจากที่เรากด up Stand ไอ up ค่า Stand สุ่ม Stand ได้แล้วเนี่ย เราก็ถือนี่ขึ้นมาครับ ดูไหนวะ นี่ นะฮะ ธนูนะครับผม เราก็กดไป ปึ๊บ ผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีเพลงอนิเมะนะฮะ เราก็กดเยียดไป ปึ๊บ ดูซิว่าได้ตัวอะไรฮะ ได้ Magician Red ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่อยู่ในภาคที่3นะฮะ เป็นตัว Stand ของมูฮัมหมัดอับดุลนะครับผม โอเค ตัวละครตัวนี้ก็มันก็สวยอะนะครับผม แต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบ Stand สีแบบฉูดฉาดสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ ทำการกดผลโลกาก้าขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กด เนี่ยกดกินไปเลยนะครับผม เพราะว่าเอ้ย Stand ไม่สวยอะเราไม่อยากได้ Stand ตัวแบบเนี้ย เราก็กดกินเข้าไปปุ๊บ เราก็ตัวละครมันจะทำการเหมือนแบบ ตายอัตโนมัติให้เรานะครับผม พอตายอัตโนมัติปั๊บ เราก็จะมาเกิดที่ใดที่หนึ่งใน map นี่แหละ แต่มันจะเป็นการสุ่มเกิดนะครับผม แล้วก็ เราก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ กด Character Skill นะครับผม แล้วก็กด up ไป up ไปเรื่อยๆเลยเนี่ย up ไปแบบไม่ต้อง สนอะไรนะฮะ up ไปถึงระดับ3 ถ้าเราอยากจะ up แบบ อยากได้ Stand ดีๆ แบบไม่ต้องสุ่มเยอะเราก็กด up ไปนะฮะ up คะแนนไป แต่ว่า มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ถ้าเราแบบว่า เราจะสุ่ม Stand ได้นะ เพราะว่าการสุ่ม Stand ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคสักเท่าไหร่นะ มันขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลยแหละนะฮะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า มันล็อกโผล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค เราก็กด ธนูขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็กดสุ่มไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงกัน เปิดเสียงให้มีเอฟเฟกต์สักหน่อยนะฮะ โอเค แทงไปเลย ความจริงผมอยากได้ Killer Queen นะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะไปได้ไอ้พวก น่า Silver Chariot ได้เป็น Silver Chariot นะฮะ มันสวยไหมผมว่ามันก็โอเคนะ แต่ผมรู้สึกว่า มันเป็นการโจมตีด้วยดาบอะแล้วรู้สึกว่าการโจมตีมันจะเบานะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าผลโลกาก้าผมหมดแล้วนะฮะ ผลโลกาก้าที่ผมไปตามหามาได้เนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม เดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมขอเวลาไปฟาร์มไปเก็บ ผลธนูมาเยอะๆนะฮะ เดี๋ยว มีผลธนูมีธนูเยอะ มีผลไม้รี Stand เยอะเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวไว้ ผมจะมาอัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกทีนะเพราะว่า อันนี้เนี่ยผมก็เล่นไปแบบ แก้เล่นรอเกมใหม่ๆเข้านะครับเพราะว่าช่วงนี้เกมที่เล่นส่วนใหญ่ก็เล่นแบบเกมน็อกหมดแล้วไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะฮะ Warcraft ก็ กำลังคิดอยู่จะเล่นตัวละครตัวไหนดีเหมือนกันนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมแล้วก็ รอผมได้ ธนูกับผลไม้รี Stand มาเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาสุ่ม Stand โชว์ท่านผู้ชมกันแล้วกันนะครับผมว่า เพราะว่า เกมนี้เนี่ยมันสนุกตรงที่สามารถที่จะสุ่ม Stand นะฮะเพราะว่ายิ่งเราสุ่ม Stand มาเท่าไหร่เนี่ยอัตราการได้ Stand ดีๆก็จะมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไว้ขอตัวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวไว้ผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะถ่าย map แบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ <laughs>